นักร้องหนุ่มตกตึกดับเมียจับได้พานางแบบเข้าโรงแรม เหตุกรณีการเสียชีวิตของ MC เควินนะคะ หรือชื่อจริงคือเควิน นาซิเมนโต บูโน นักร้องหนุ่มชาวบราซิลวัย 23 ปีค่ะ เจ้าบ่าวหมาดๆที่เพิ่งแต่งงานกับหวานใจไปไม่ถึงเดือน ก่อนจะเกิดเหตุช็อกเมื่อนักร้องหนุ่มพลัดตกมาจากระเบียงโรงแรมค่ะ ซึ่งนักร้องหนุ่มปีนระเบียงไม่ให้เมียจับได้ ซึ่งเป็นการพานางแบบมาโรงแรม ระหว่างที่กำลังแตกตื่น กลัวว่าภรรยาจะจับได้เขาแอบนอกใจเธอมาแซบกับนางแบบสาวอีกคนหนึ่งค่ะ นักร้องหนุ่มปีนระเบียงนะคะ เพื่อไม่ให้เมียจับได้นั่นเอง โดยเขานั้นนะคะได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะเมื่อคืนวันที่ 16 พฤษภาคม โดยก่อนหน้านั้นเควินกับเพื่อนนักร้องชื่อวิกเตอร์ ฟอนเทเนลีค่ะ ได้พบกับเบียนกาโนบินกิลนะคะ นักร้องหนุ่มเหมือนกัน แล้วก็เป็นนางแบบสาววัย 26 ปีค่ะ ที่นอกโรงแรมบริซาบารา ภายในเมืองริโอเดจาเนโรค่ะ พวกเขาจึงเชิญสาวนะคะ คนนั้นมาหาความสุขกันที่ห้องสวีทของนักร้องหนุ่มนั่นเองค่ะ ขณะที่พวกเขากำลังนัวเซ็กกันอย่างเพลิดเพลินแบบเราสามคน ก็มีเสียงเคาะประตูห้องดังขึ้น ทำให้เควินออกอาการแตกตื่นค่ะ เขากลัวว่าคนที่มาเคาะประตูห้องจะเป็นภรรยาของตัวเอง จึงรีบวิ่งออกไปยังระเบียงห้อง และพยายามจะกระโดดลงไปยังระเบียงห้องที่อยู่ด้านล่าง แต่กลับพลาดค่ะ ตกลงไปที่ชั้น 5 รายงานเผยว่ามีแขกบางส่วนเห็นภาพของเควินนอนแน่นิ่งอยู่ข้างๆสระว่ายน้ำของโรงแรม โดยมีคนอื่นๆเข้ามามุงดู หนึ่งในนั้นร้องว่าเขายังหายใจเรียกรถพยาบาลมาเร็ว เควินหัวใจหยุดเต้นไป 2 รอบระหว่างอยู่บนรถพยาบาลค่ะ และแพทย์ก็ประกาศว่าเขาเสียชีวิตหลังนำตัวส่งถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว จากการสอบสวนของตำรวจพบว่าดีโอเลนค่ะได้ออกมาตามหาสามีของเธอ หลังจากที่เขาไม่รับโทรศัพท์หรือตอบข้อความของเธอ แต่คนที่มาเคาะประตูของห้องเควินนั้น ในตอนที่เกิดเหตุไม่ใช่เธอค่ะ แต่เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งของเขานั่นเองสำหรับเควินและดีโอเลนนะคะ เพิ่งแต่งงานกันเมื่อ 28 เมษายนที่ผ่านมา โดยบินไปจัดพิธีกันอย่างหรูหราที่ริมชายหาดในเมืองทูลัมประเทศเม็กซิโกค่ะ แต่ผ่านไปเพียงไม่ถึงเดือนเขาก็นอกใจภรรยาซะแล้ว ขณะที่นางแบบสาวก็ยืนยันกับตำรวจว่าเควินกลัวมากจริงๆ เขาพยายามจะหนีออกไปจากห้องเพราะคิดว่าจะถูกภรรยาจับได้นั่นเองค่ะ